ลือครับ
หมดแล้วเหรอ
พอดีผม อดอยากมาครับ
โอ้เธอไปทำอะไรไว้เรื่องสระว่ายน้ำฉันเพิ่งรู้
อะไรทำอะไร
สระว่ายน้ำอะไรอยู่หลังรถพ่อเธอเอาอย่างไปอัดทำไมคนรายงานอยู่ว่าสัน
เอาดินน้ำมันครับ
ทำไมอยากได้สระว่ายน้ำจริงเหรอ
ไม่เห็นคลิปใน TikTok เห็นแล้วอยากลองทำเฉยๆครับ
อ๋อหมายถึงว่าไปดูใน TikTok มาก็เลยได้แนวความคิด ก็เลยจัดรถพ่อเลย แต่ที่จริงก็ได้สระใหญ่จริงๆจะไปไว้ไหนเอาจะไปทำอยู่ไหนทีเนี้ย
อยู่หน้าบ้านพ่อ ตรงกับ
ตรงไหน
ตรงกับที่มันเป็นเด้งดึงเด้งดึงนะครับที่ตั้งอยู่
อ๋อ ก็ได้ที่ลงแล้วมีบอกว่าตอนนี้ได้งบตั้งเกือบสามหมื่น ในการทำสระว่ายน้ำถึงเมื่อกี้ในบ้านรายงานมาเมื่อกี้
ยังไม่ถึง ยังไม่ถึง
ใช่นี่แม่แม่ดูอยู่พันกว่าคนแล้วแบบเมื่อกี้มีคนรายงานมาแล้วว่าได้สามหมื่นกว่าบาทแล้ว ดีใจไหม ขอบคุณเรียก
ถ้ามันอันเล็กอ่ะ
เล็กยังสามหมื่นมีคนบอกว่าลงได้ตั้งห้าหกคนพี่นัทก็ลงได้ว่าอย่างนั้น
มันต้องสามสิบสองฟุต
มันราคาเท่าไหร่สามสิบสองฟุต ประมาณเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบบาท
อะไรสามสิบสองฟุตร้อยยี่สิบบาท
เอาก็เอาศูนย์ใส่อีกสามตัว
ฮะ โอ้ โอ้ เดี๋ยวดูนะฮะยัง